จอมมารแห่งกุหลาบ โลเอลิน ความงดงามและเสียงของนางทำให้ชายทุกคนต้องหวั่นไหว นางเป็นดั่งบุคคลในฝันที่เหล่ามารทั้งมวลต่างเทิดทูนและใฝ่หา ทว่าตัวตนที่แท้จริงของนางนั้นต่างออกไป นโยบายการทูตที่ราบรื่น ด้วยวาทศิลป์อันชาญฉลาด ความสามารถในการบริหารที่ยอดเยี่ยม ผู้นำแท้จริงที่สร้างโรเซรันให้กลายเป็นมหาอำนาจที่สมบูรณ์แบบ ผู้คนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นางคือธิดาแห่งโรเซรัน โรเอลิน แต่ผู้คนไม่เคยรู้เลย เรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของนาง มีเพียงท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่หญิงสาวอย่างข้าสามารถมอบหัวใจได้อย่างแท้จริง ท่านไคมัส ความรู้สึกของข้าจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นได้โปรด พ่อคะ หืม พี่สาวคนนั้นสวยจัง เป็นใครเหรอ เธอเป็นเพื่อนร่วมงานของพ่อน่ะ หู สวยจริงๆเลยนะ พี่สาว นี่ค่ะ มีของขวัญให้ด้วย หนูกับลุงออสการ์ช่วยกันทำเลยนะคะ เพราะพี่สาวสวย หนูจะให้ชิ้นที่ทำดีที่สุดเลย ดูเหมือนว่าจะไม่มีที่สำหรับผู้หญิงอย่างข้าอีกแล้วสินะ เจ้าหญิงคาริโอเน่ ถ้าวันหนึ่งข้ามีปราสาทเป็นของตัวเอง ท่านจะช่วยตั้งชื่อข้าได้ไหม ข้าอยากให้ท่านคาริโอเน่เป็นคนตั้งชื่อให้จริงๆ เอ๊ะ พอพี่สาวดูสดใสและสวยมาก งั้น พระราชวังกุหลาบดีไหมคะ แม้ท่านไคมัสจะจากไปแล้ว แต่ธิดาเพียงคนเดียวของท่าน เจ้าหญิงคาริโอเน่ ได้มีโอกาสพบกันอีกแล้วนะคะเจ้าหญิง แต่น่าเสียดายจังเลย ถ้าเป็นที่วังกุหลาบของข้าแล้วก็ ข้าคงได้เลี้ยงอาหารหรูหรากว่านี้แน่เลย แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ต้องขอบพระคุณท่านวัลเลอร์ด้วย ไม่อยากเชื่อเลยว่าท่านจะพาองค์หญิงที่คิดว่าจากไปแล้วกลับมาได้ เรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ฉันควรทำอยู่แล้ว ข้าได้ยินเรื่องของท่านมาจากสหายของข้า ท่านเขาแห่งไบเอิญ ได้ยินมาว่าท่านมักจะแก้ไขปัญหายากๆด้วยวิธีที่คาดไม่ถึงเสมอ แล้วก็ได้ยินมาว่า ท่านทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่พิเศษหน่อยๆด้วยนี่ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ มาคุยเรื่องงานกันเถอะครับ แหมน่าเสียดายจัง เด็กสาวคนนี้ชอบฟังเรื่องราวความรักเป็นพิเศษซะด้วยสิ แต่ก็แน่นอนว่า ข้าก็ชอบเรื่องงานเหมือนกัน ความจริงแล้วที่ข้ามาพบท่านโรเอลินในวันนี้ ก็เพื่อมาถ่ายทอดข้อความตามคำสั่งของเจ้าชายฟิลิป อย่างที่คิดเอาไว้เขายังมีชีวิตอยู่สินะ ไม่ทราบว่าข้าจะสามารถไปพบเขาได้ไหม น่าเสียดายที่ตอนนี้อาการของเขาไม่สบายนัก ฉันเลยต้องมาหาท่านแทน ตอนนี้คงจะเน่าเปื่อยอยู่ เจ้าคงไม่อยากเห็นหรอกนะ โอ้ งั้นเข้าประเด็นกันเถอะ ท่านวัลเลอร์สเตทวัลเลอร์ เจ้าชายฟิลิปได้กล่าวไว้ว่า ตอนนี้ข้าไม่สามารถปรากฏตัวในที่สาธารณะได้ แต่ข้าจะตั้งวัลเลอร์สเตฟวัลเลอร์เป็นผู้แทนเต็มอำนาจของข้า และขอฝากให้โรเอลินช่วยเหลือเขาในอนาคตเพื่อการยึดคืนพาว ตอนนี้เพียงแค่ต้องโกหกเล็กน้อยเพื่อให้โรเอลินมาเป็นพวกของเรา ดูจากที่มาการเรต้าโดนคำสาปของผู้หมอบอยู่ในหลุมศพก็ชัดเจนว่าเพชรสมุทรเองก็คงได้รับการหนุนหลังจากกองทัพใหญ่ แค่มาการเรต้าเพียงคนเดียวคงจะรับมือไม่ไหว และฉันก็ไม่สามารถไปฆ่าคนที่ได้รับการหนุนหลังจากกองทัพด้วยตัวคนเดียวได้เหมือนกัน ดังนั้นการดึงตัวโรเอลินเข้ามาเป็นพันธมิตรจึงเป็นข้อบังคับ ในการขับไล่เพชรสมุทรออกไป นี่แหละคือคำสั่งจากพระองค์ ข้ามีข้อแม้ อะไรงั้นเหรอ ตอนนี้ท่านคงพอเดาสถานการณ์ของข้าได้แล้ว หมายถึงมาตรการปิดกั้นทางเศรษฐกิจหรือเปล่านะ ถ้าท่านวัลเลอร์เป็นผู้แทนเต็มอำนาจของพระองค์จริงๆ แม้แต่จักรพรรดิก็คงไม่สามารถเพิกเฉยต่อคำสั่งของท่านวัลเลอร์ได้ใช่ไหม อ๋อ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องห่วง เพราะอาหารได้จัดเตรียมไปหมดแล้ว พระราชวังกุหลาบ กรุงเวียนนา เมืองหลวงของจักรวรรดิ นั่นหมายความว่าอะไรล่ะครับ พระองค์เคยกล่าวไว้ว่าจะช่วยพวกเราไม่ใช่เหรอ เรื่องนั้นต้องขอโทษจริงๆ พอข้าได้ฟังเรื่องราวไปแล้ว ข้าก็อดใจอ่อนไม่ได้เลย ฟรานซ์ที่สี่จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิ แต่ถึงอย่างไร เรื่องลำดับก็สำคัญนะครับ นั่นมันอะไรนะ ข้าก็ปฏิเสธชัดเจนแล้ว แต่พวกเขาก็ยังเอาใจใส่มาด้วยแบบนี้ ข้าได้ยินมาว่าสมาคมการค้าเบลเรียกำลังหนุนหลังพวกเขาอยู่ รีบไปเมืองหลวง ต่อให้ต้องเกาะชายกางเกงของจักรพรรดิก็ต้องจัดการให้เรียบร้อย ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม เรื่องพวกนี้มันฝ่าบาท ชายที่ชื่อวัลเลอร์มาถึงแล้วพะยะค่ะ โอ้ เวลาผ่านไปเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ขอถวายความเคารพฝ่าบาท ข้าวัลเลอร์สเตวัลเลอร์ ข้ากำลังรอท่านอยู่พอดี โอ้ ส่วนคนนั้นอย่าไปสนใจเขาเลย เขาก็เป็นแค่ฉากเท่านั้น แต่ข้าต้องการจะพูดคุยกับท่านแบบ2 ต่อ 2 อย่างนั้นหรือ ก็เอาเถอะ พระองค์ พระองค์ พระองค์ทรงทำแบบนี้ไม่ได้ตระกูลไลเทอร์ของพวกเรามีความสำคัญเพียงใดก็รู้ เฮ้ ฮะ ปราสาทออสการ์ ชิ ไอพ่อเหม็นเน่า ก็บอกให้ข้าจัดการเองไง คุณหนู นี่ต้องเป็นฝีมือของคาริโอเน่แน่เลย ฮึคุณหนูครับ ข่าวด่วนครับ อะไร คือว่าจักรพรรดิได้ประกาศคำสั่งปิดล้อมทางเศรษฐกิจที่นี่ แล้วมันคืออะไร ดูเหมือนจะพังไปแล้ว